สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ มาอยู่ที่นาลุงมีนะครับ หรือว่าคุณกมลสังอ่อนนะครับ ที่อำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัด นครสวรรค์นะครับ อันนี้เป็นคอกเป็ดนะครับ ถัดจากคอกเป็ดนะครับ ในคอกเป็ดนี่ก็จะมี แหล่งน้ำนะให้เป็ดเล่นน้ำนะครับ น้ำตรงนี้นะครับ ก็จะระบายไปที่แปลงนานะครับ ก็จะมี อันนี้อาจจะเรียกว่าสำโลกก็ได้นะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ ดัก ทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะปล่อยน้ำเข้าแปลงนา แปลงนาที่นี่ก็ปล่อยปลาไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ ลุงมีนะครับ ก็เดินหว่านแหนแดงนะครับ เพื่อให้ทั่วแปลงนา อีก2 สัปดาห์ก็จะขยายเต็มแปลงนาพร้อมที่จะปล่อยเป็ดลงไปกินแหนแดงต่อนะครับ ท่านที่สนใจนะครับจะมา เยี่ยมชมหรือว่าศึกษาความรู้นะครับ ก็มากันง่ายๆเลยครับ เส้นบ้านแก่งบรรพตนะครับ อยู่ติดริมถนนเลยนะครับ มาดูการจัดการระบบน้ำ ในแปลงนาแบบผสมผสานได้เลยนะครับ